The Shock Story สนับสนุนโดย Full Moon Drug 7.5%เติมความเข้มให้กับชีวิต
สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับก็ต้อนรับกลับเข้าสู่ The Shock Story ค่ำคืนนี้ผมได้หยิบยกอีเมลฉบับหนึ่งซึ่งส่งมาจากคุณกอล์ฟนำมาเล่าให้ฟังกัน กับเรื่อง กางเกงของเก่า กอล์ฟมีเรื่องราวที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังกัน ย้อนกลับไปเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วตอนนั้นกอล์ฟเพิ่งจะมีอายุ 18 ปีศึกษาอยู่ชั้นม.6 ของโรงเรียนแห่งหนึ่ง กอล์ฟมีพี่ชายลูกพี่ลูกน้องกันอยู่หนึ่งคนชื่อว่าพี่ป๊อป กอล์ฟกับพี่ป๊อปนั้นสนิทกันมาก ถึงขั้นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์กอล์ฟก็มักจะไปนอนค้างอ้างแรมอยู่ที่บ้านของแกบ่อยๆเนื่องจากตอนนั้นบ้านพี่ป๊อปมีเกมใหม่ก็มักจะไปนอนเล่นกันอยู่เสมอส่วนตัวของพี่ป๊อปนั้นเป็นลูกของลุงของกอล์ฟนั่นเองที่บ้านเปิดกิจการรับซื้อของเก่าฐานะทางบ้านก็ถือว่ารวยเลยทีเดียว พี่ป๊อปก็เลยมีเกมเยอะ ซึ่งก๊อฟก็ได้ไปนอนค้างและก็เล่นอยู่เป็นประจำ พอมาถึงวันศุกร์ก็ยังเคยก๊อฟเลิกเรียนแล้วก็กลับไปที่บ้านอาบน้ำกำลังจะเดินไปที่บ้านพี่ป๊อปเวลาตอนนั้นประมาณสัก6 โมงหรือว่าทุ่มหนึ่งนี่แหละพอไปถึงก๊อฟก็ได้ช่วยลุงจดรายการของเก่าเช่นขวดแก้วขวดพลาสติกเศษเหล็กเวลาล่วงเลยไปถึง 3 ทุ่มครึ่ง ตอนนั้น กอล์ฟกับลุงกำลังจะเก็บร้านปิดร้าน พอปิดประตูแล้วเดินเข้าบ้านนั่งได้แป๊บเดียวยังไม่ทันหายใจสะดวก ก็มีลุงซาเล้งคนหนึ่งแกเดินมาตะโกนเรียกลุงว่าให้ชั่งของให้แกทีพรุ่งนี้จะเอาเงินให้ลูกไปเรียน ด้วยความที่กอล์ฟและลุงก็เห็นว่าลุงคนนี้แกเป็นลูกค้าประจำก็เลยไปเปิดประตูให้ลุงคนนั้น กอล์ฟก็ช่วยแกจดของอย่างเช่นเคยแต่ว่าสิ่งของที่ลุงซาเล้งคนนี้เอามาก็คือ รถมอเตอร์ไซค์ที่รูปทรงและก็รูปร่างนั้นผิดปกติ เรียกง่ายๆว่าซากรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองดูแล้วประสบอุบัติเหตุมาแน่นอนกอล์ฟก็ยืนมองด้วยความเอะใจแล้วก็เอ่ยปากถามลุงไปว่าลุงลุงไปเอามาจากไหนเนี่ย ลุงซาเล้งก็ตอบกลับมาว่า ประมูลเสร็จจากสน.แห่งหนึ่งมา เห็นว่าถูกก็เลยซื้อมาขายให้ลุงเองนั่นแหละ กอล์ฟก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ไม่เอะใจอะไรต่อ เสร็จสิ้นกอล์ฟก็ปิดบ้านแล้วก็กลับเข้าบ้านของลุง วันนั้นพี่ป๊อปไม่ได้กลับมานอนที่บ้าน แกไปนอนที่บ้านของแฟนแกเหตุการณ์คืนนั้นก็ผ่านพ้นไป รุ่งเช้าวันต่อมาลุงก็สั่งลูกน้องคนงานตัดเศษเหล็กเพื่อขึ้นรถนำไปขายโรงงานรีไซเคิลใหญ่ซึ่งมอเตอร์ไซค์ที่ลุงซาเล้งเอามาก็เป็นหนึ่งในนั้นที่โดนตัด ระหว่างที่คนงานกำลังตัดรถมอเตอร์ไซค์อยู่นั้น ลุงก็ได้มองเห็นกางเกงยีนตัวหนึ่งซุกอยู่ใต้เบาะที่กำลังถูกสะเก็ดไฟกำลังจะเกิดไฟลุกไหม้ แกก็เลยตักน้ำเอาไปดับได้ทัน แล้วก็หยิบกางเกงตัวนั้นขึ้นมาดู ลักษณะที่ดูกางเกงตัวนั้นเป็นกางเกงที่มียี่ห้อแต่ว่าสภาพขาดๆเปื่อยๆดูแล้วยังพอใส่ได้อยู่ มองเห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมีคราบคล้ายๆกับคราบกาแฟ หรือไม่ก็เลือดที่แห้งติดอยู่ลักษณะเป็นวงใหญ่และก็เยอะพอควร ลุงแกเป็นนักเลงกางเกงยีนอยู่แล้วชอบและก็สะสมกางเกงยีน ก็เลยบอกว่า ได้ทีละเอาไปซักมาใส่ทำงานถ้าจะ work จะได้ไม่เปลืองกางเกงตัวอื่นๆ กอล์ฟก็ยืนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่ก็ไม่ได้พูดขัดแกแต่อย่างใด ตกเย็นวันนั้นก็ทำงานทุกอย่างตามปกติ เสร็จแล้วกอล์ฟก็กำลังนั่งเล่นเกมอยู่ในห้องของพี่ป๊อปตามเคย ก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ซึ่งเป็นสายที่พี่ป๊อปโทรเข้ามา กอล์ฟเดินไปรับแล้วแกก็พูดว่า ไอ้ก๊อฟวันนี้พี่ไปดูหนังกับแฟนนะน่าจะกลับดึกหน่อยตี 1 ตี 2แหละไม่ต้องรอเปิดประตูพี่มีกุญแจ เสร็จแล้วพี่ป๊อปก็วางสายไป ก๊อฟก็กลับไปนั่งเล่นเกมต่อเวลาล่วงเลยไปจนถึงตี 1เข้าตี 2กอล์ฟก็ได้ยินเสียงรถกระบะคันแรงของพี่ชายซึ่งได้ยินบ่อยแล้วก็คุ้นเคยทำให้จำได้ กอล์ฟก็นั่งเล่นเกมต่อเพราะแกบอกว่ามีกุญแจ กอล์ฟได้ยินเสียงประตูหน้าบ้านแล้วก็เสียงถอยรถเข้าบ้านจนจอดรถดับเครื่องสนิท แล้วก็ได้ยินเสียงเลื่อนประตูเหล็กขึ้น เสียงนั้นก็เงียบไปครู่หนึ่ง กอล์ฟก็กลับได้ยินเสียงเปิดประตูหน้าบ้านรวมไปถึงเสียงสตาร์ทเครื่องรถกระบะอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ออกตัวไปด้วยความรวดเร็ว กอล์ฟก็นั่งเล่นเกมแล้วก็หยุดฟังด้วยความมึนงง ใจก็คิดไปว่า เฮ้ยหรือว่าแกจะออกไปซื้อของหรือเปล่า สักพัก ก็มีโทรศัพท์โทรเข้ามาบอกว่า ไอ้ก๊อฟ มึงไปเอาของอะไรมาหรือเปล่าเอาของแปลกๆเข้ามาบ้านบ้างหรือเปล่า ก๊อฟบอกก็ไม่มีนี่ไม่มีนะพี่ป๊อป แกก็เลยบอกว่า ถ้าเกิดอย่างนั้นก็ฝากปิดประตูหน้าบ้านปิดบ้านด้วยแล้วกัน พี่จะไปนอนบ้านแฟน ก๊อฟฟังด้วยความงุนงงแล้วก็บอกไปว่าโอเคเดี๋ยวจะเดินลงไปปิดประตูบ้านให้ เวลาตอนนั้นเกือบตี 3แล้วลงไปปิดประตูบ้านเสร็จก็เดินขึ้นมานอน เช้าวันต่อมากอล์ฟก็ได้ช่วยลุงจดของจดอะไรตามปกติ แล้วก็มีรถพี่ป๊อปกับแฟนของแกขับเข้ามาพร้อมกัน พอแกลงรถมาได้ก็โวยวายว่าคนนู้นถามคนนี้ว่ามีใครได้เอาอะไรเข้ามาในบ้านหรือเปล่า ทุกคนก็บอกว่าไม่มี จนกระทั่งไปถามลุงลุงก็บอกว่า ก็มีเอากางเกงตัวหนึ่งเข้ามาซักแล้วก็ตากเอาไว้ในบ้าน พี่ป๊อปแกก็บอกว่าชัวร์ใช่แน่ๆที่เจอเมื่อคืนนี้แน่ๆแล้วแกก็เริ่มเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่กลับมาถึงบ้านแล้วเลื่อนประตูเหล็กขึ้นนั้นสายตาของแกมองไปเห็นคนคนหนึ่ง ขาถลอกดำแล้วก็เลือดไหล พอแกเลื่อนประตูมาได้ครึ่งตัวก็มองเห็นว่า คนคนนั้นสวมกางเกงยีนขาดๆที่เต็มไปด้วยคราบเลือด พอเลื่อนขึ้นไปสุดตัวสายตาปะทะกัน พี่ป๊อปบอกว่า ชายคนนั้นไม่มีใบหน้าลักษณะเป็นเหมือนเงาดำๆมากกว่า พอร่างนั้นรู้ว่าพี่ป๊อปมองเห็นแกแล้วก็หันหลังวิ่งทะลุประตูครัวหลังบ้านออกไป ซึ่งเป็นที่ที่ลุงตากกางเกงยีนตัวนั้นอยู่นั่นเอง แกจึงตัดสินใจสตาร์ทรถขับออกไปด้วยความกลัว ลุงได้ฟังแบบนั้นก็ได้เอากางเกงยีนตัวนั้นไปทิ้ง เหตุการณ์วันนั้นก็ผ่านไปจนกลางดึกกอล์ฟเข้านอนพี่ป๊อปชวนกอล์ฟนอนเป็นเพื่อนเนื่องจากความกลัวยังคงมีอยู่พอหลับไปได้สักพักหนึ่งกอล์ฟก็เกิดฝันในฝันนั้นภาพทั้งหมดเป็นสีขาว แล้วก็ได้ปรากฏผู้ชายร่างดำสวมกางเกงยีนขาดๆเต็มไปด้วยคราบเลือด มองไม่เห็นหน้า บอกกับกอล์ฟย้ำๆว่า ตัดรถกูทำบุญให้กูด้วย ตัดรถกูทำบุญให้กูด้วย เช้ามาก็รีบเล่าให้ลุงฟัง ลุงพี่ป๊อปรวมถึงตัวกอล์ฟก็รีบไปทำบุญ หลังจากนั้นก็ไม่ได้พบเจออะไรอีกเลย เรื่องราวทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณเจ้าของเรื่อง กางเกงของเก่า ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับด้วยความขอบคุณจากผมติตีเดอะช็อคและทีมงานสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ
The Shock Story สนับสนุนโดยโฟร์มูลดรัก 7.5% เติมความเข้มให้กับชีวิต